คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีพีอีแหลกสวัสดีครับผมพีทอีแหลกนะครับวันนี้ผมได้รับแคมเปญมาจากเอสโคล่านะครับผมให้ไปทานร้านอาหารที่มีผลิตภัณฑ์ของเอสโคล่าอยู่นะฮะสั่งเมนู create แบบที่ไม่ค่อยมีคนเขาสั่งกันจากที่ผมคิดผมก็คิดไม่ค่อยออกแล้วพอดีผมเปิดไปเจอเพจเพจหนึ่งเนี่ยมันชื่อเพจ Facebook ก็เป็นซะอย่างนี้คือเขาจะมีแบบอาหารตามสุ่มมาให้แบบนี้ฮะ กติกาของเขานี่ให้หยิบแบงค์ในกระเป๋าออกมาหนึ่งใบโดยไม่เจาะจงราคาหรืออะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นกติกาของเขานะแต่ผมว่าจากแบงค์เนี่ยของเราอ่ะคงพกกันน้อยเอางี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาเบอร์มือถือสี่ตัวหลักของพวกเราในกองอ่ะเราเอาอย่างเงี้ยมาเล่นดีกว่า
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
อ่าห้าหกเจ็ดแปดห้านี่หลักพันห้าก็คือเป็นเส้นใหญ่หกคือผัดขี้เมาเจ็ดคือหอยลายแปดคือเห็ดหูหนูก็เป็นเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหอยลายเห็ดหูหนูมันก็เป็นเมนู create อีกแบบนึงนะครับผมยังไงเราไปดูเพราะร้านนี้เขามีผลิตภัณฑ์ของเอสโคล่าด้วยเป็นไงไปดูดีกว่าป่าสนุกแน่ไปเลย
เอ้ ย
นี่ตอนนี้ผมอยู่ในร้านคุณนิดนะครับผมเริ่มจากสี่ตัวหลังเอาจากของผมก่อนเลยไหมเจนเจนพี่ขอกระดาษปากกาหน่อยได้ป่ะไหนๆก็สุ่มตามนี้นะฮะของพี่ขึ้นต้นด้วย หนึ่ง จำเบอร์กูได้ป่ะ
อะไร
กูจำเบอร์กูไม่ได้ว่ะไอ้แป๊กมึงบอกกูหน่อยดิ คือ อ้าวแล้วตัวเองจำเบอร์เขาได้ไงอ่ะ
มันจะไปจำเบอร์ผู้ชายที่ไหนไงมันก็ต้องจำเบอร์ผัวไว้ก่อนดิ
อ๋อมีหน้าจำแม่นเนอะอ่ะมาฮะหนึ่งหกแปดสามจะได้เมนู create เป็นข้าวผัดขี้เมาไก่กรอบหน่อไม้ create ปะล่ะต่อเลยแป๊กเอาเอาเบอร์มึงก่อน
เก้าสี่สามห้า
เฮ้ยเก้าเป็นมาม่าว่ะ
อ่าเห็นไหม
สี่เป็นผัดมาม่าผัด
เอ้ยมาม่าผัดธรรมดาดิ
สามคือหมูกรอบ
เอ้ยหมูกรอบเริ่ม
ห้าคือผักรวมเอ้ยมาม่าผัดหมูกรอบผักรวมอันนี้ก็ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่
เอ้ยยังไม่เท่าไหร่
ก็ยังก็ยังดีแต่ก็ยัง create แหละอ่าขอให้บีมขอให้บีม สองห้าสองแปด ขอบีมเป็นสปาเกตตี้ต้มยำเฮ้ย หมูสับเห็ดหูหนูโอ้ย
เออ
อันนี้ได้ม้วน เอาของพี่เล็กมั่ง
ห้าหกแปดศูนย์
ของพี่เล็กเป็นเส้นใหญ่ครับเลขห้าเลขหกเป็นผัดขี้เมาเออได้ได้แปดไก่กรอบศูนย์คือกวางตุ้งไอ้
<laughs> ผัดขี้เมาไก่กรอบผักต้มไก่สัตว์
เออเว้ยดี create ดีครับผมนะฮะ
เออ
เอาของป๊อปมั่งเดี๋ยวป๊อปของป๊อปเบอร์อะไร
ติด
ของของมึงเก้าศูนย์สี่ห้ามาม่ากระเทียมเนื้อ
เออ เนื้อด้วย
ผักรวมตัวเองเอาของตัวเองบ้างเบอร์ตัวเองเบอร์อะไร
โอ้ยจำเบอร์เมียไม่ได้ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
มันมีหลายเอ้ยมันมัน
มีหลายเมียเหรอ
ไม่ไม่มันมีเยอะ ล้อเล่น มันไม่ใช่มันโอ้ย เบอร์ตัวเองไม่ใช่แบบอยู่ดีมาแบบโทรแปดเจอจำง่ายๆที่ไหนล่ะเบอร์ตัวเองแบบจำยากอ่ะ
เอ้ยอันนี้ซื้อ
โอ้โอ้กูจำได้แล้วสามหกสี่ห้าดูเบอร์มันดิขึ้นต้นก็คือสุกี้เลยอ่ะสุกี้ผัดขี้เมาเนื้อผักรวมเบอร์
เออ
create ของเจนนะฮะไม่กินแค่นี้ เดี๋ยวพี่กินตรงนี้หมดใช่ป่ะให้บีมป๊อปพี่เล็กและแป๊กอะ
เออ
create มาสักหนึ่งเมนู
ได้ เฮ้ยไหว้ว่างไหว้เมียด้วย
จะ
เออ
อ่ะเองจ้าเอาไปให้เขาหน่อยนะจ๊ะอย่าลืมคิดมาคนละเมนูนะครับเมนู create บีมคิดเดี๋ยวป๊อปคิดให้ด้วย
เออได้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 กินนะให้หมดก่อน
พี่เล็กคิดเอางี้ถ้าใครคิดโดนใจผมอะเดี๋ยวให้ห้าพันเดี๋ยวให้ห้าพัน
ห้าพันเหรอ ได้หารสี่
โอ้ โอ้โห
ใครก็ได้ แต่ถ้ากูได้กูไม่หารแต่ถ้าว่ามึงได้ต้องหารกู
โอ้
เอาไม่มือคนดีอย่างเงี้ย
ไอ้ป๊อปขอน้ำแข็งน้ำ เอสหน่อยได้ไหม เอาเทสวยๆด้วยเทสวยๆ เออถ้าผมทำบริษัทเอสนะเอาตรงว่า เอางี้เดี๋ยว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 บริษัทเอสขึ้นเงินเดือนให้รักตายเลยถ้าทำบริษัทเอสอย่างเงี้ยเทอย่างงี้โอ้เท โอ้ ได้ไหมพี่
เออ นึกว่าดูโฆษณา
ได้ไหม
เฮ้ยแต่โฆษณาจริงๆอ่ะเขากินจากขวดนะ
จริงเหรอ
เออ
ที่จะขวด
เขากินจากขวดใช่
ดูเมดูโฆษณาเอสตัวใหม่ไหมที่เขาทำเมนู create อ่ะมีสามคนเนี้ยที่จริงสามคนนี้เอาออกสักคนก็ได้นะ
อ่า เอาออกทำไมอ่ะดีอยู่แล้ว
เอาพีที่แหลกเข้าไปก็ได้
อ๋อ
ตื่นเต้นกับเมนู create ว่ะพี่
เอ้ย
นี่เบอร์เขาเลยข้าวขี้เมาไก่กรอบหน่อไม้ กินเลยครับผม create ดีนะไม่เคยกินแบบนี้เลย กินแล้วเนี่ยเอสจะชูรสชาติให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้น
โอ้ย
ขอขอบคุณมากครับผม อยากให้ผมพูดมากกว่านี้ไหมนะครับผม
เออ
ไก่กรอบเขาอร่อยเนาะ
ครับ
ตัวไก่กรอบเขา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาอีกแล้ว
อร่อยตัวเอง
มาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบผักรวม
มาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบผักรวมเบอร์ใครวะเนี่ย
เบอร์ผมเบอร์ผม
หมดแล้วครับผม
เฮ้ยไปแล้วหนึ่งนี่นี่อุ้ยเขามีนี่มีเด็กเชียร์เอสด้วยเหรอโอ้ยตายแล้ว
ฮะ หมดหนึ่งจานอันนี้เป็นมาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบผักรวมครับ
โอ้โหเดี๋ยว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 
สปาเกตตี้ต้มยำเผ็ดหูหนู
เฮ้ยน่ากินน่ะ
เบอร์บีมเหรอ คนที่ดูคลิปนี้เอาเมนูตรงนี้เอาไป create เองที่บ้านก็ได้นะ
เออ
หมดแล้วครับ
เฮ้ย
ต้องราดเหรอพี่
เส้นใหญ่ขี้เมาไก่กรอบกวางตุ้ง
ไก่กรอบแผนง เฮ้ยอร่อยดีฮะ
หมดอีกแล้ว
เมนูต่อไปครับผมเส้นใหญ่
ขี้เมา
ขี้เมาไก่กรอบกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
หมดไปหนึ่งชามครับผม
เฮ้ย
อันนี้เป็นมาม่ากระเทียมเนื้อผัดกวางตุ้งสุดยอดครับผม
นี่อะไรวะ
นี่สุกี้เนื้อผัดขี้เมาผัก
เฮ้ยน่ากินน่ะ
สุกี้เนื้อผัดขี้เมาผักรวม
อะไรอะไร
ทำกันบ้านยังเอาไหม
ทำทำประจำมากันบ้านอ่ะ
คิดเลยเดี๋ยวเริ่มเอาจากไอ้ป๊อปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วก็เป็นจากแบ็คจากบีมพี่เล็กวันนี้ถ้าใครทำเมนู create มาโดนใจผมที่สุดนะฮะ
ครับ
ห้าพัน
เฮ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้ว
อ่าคิดออกแล้ว
นี่ออกแล้ว
วุ้นเส้นคลุกหมูมะนาวลุยสวน
เออ create ดีนะ
อ่า
ไม่เคยเจอ
อ่าอ่าตามอื่นบ้าง
อ่าบีมบีมเกทับหน่อย
ข้าวผัดไทยกุ้งสด
เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้ข้าวผัดไทยกุ้งสด
เหมือนจะสิ้นคิดแต่ดูน่ากินอยู่
ไอ้บ๊อบมา
เส้นหมี่ไก่ทอด
เออ
ราดพริก
เออเออ
เออว่ะ
เขามีแต่ปลาราดพริกนะ
เอาพี่เล็กอะพี่เล็กอะไรอะ
พี่เล็กนี่
คิดแล้วนะคนแก่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคเอ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่าใช้คำว่าไม่คิดใช้คำว่าลืมดีกว่า
เออ
ข้าวอะไรนะ
ข้าวต้ม
หน้ากุ้งคั่ว
พริกเกลือ
หมดไปอีกหนึ่งเมนูครับผม มาครับ อีกหนึ่งเมนู เรามาเริ่มกันที่สุกี้ขี้เมาเนื้อผักรวมโอ้ยเบอร์แต่ละคนทำให้เป็นขนาดนี้เลย create ได้ขนาดนี้เลย คนทางบ้านเนี่ยพอเขาดูใช่ป่ะแล้วเขาดูแล้วเขาใช้หัวคิดตามอ่ะเขาก็คงคิดเมนู create ในหัวเขาก็มนไปหมดอ่ะบอกเดี๋ยวจะมีอะไรให้เล่นหลังเทป
เส้นหมี่ไก่ทอด ราดพริก
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
โหราดเยอะนะเนี่ย เฮ้ยโหอยากให้ดูโทษนะขอไว้ข้างหน้าได้ไหม อันนี้เส้นหมี่
เส้นอย่าถามบ่อยสิ
อร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อยเลย
มีซอสราดพริกด้วย
อันนี้เต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบ
ให้แปดถึงเก้าได้เลย
ไม่เอาให้เลขเดียวดิ้
เฮ ย
ให้เลขเดียวเหรอให้แปดจุดห้า
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ของพี่เล็ก
เฮ้ย
ข้าวต้มหน้ากุ้งคั่วพริกเกลือ
เยสพี่เล็กเอาสมองส่วนไหน create มาวะพี่บอกหน่อยดิ
พี่ก็คิดเนี่ยแม็กมันสกิดอยากกินข้าวต้มกุ้ง
อ๋อแล้วทำไมพี่ถึงเอาคั่วพริกเกลือมาใส่ด้วย
ไอ้บีมอยากกิน
คั่วพริกเกลือ
อ๋อ
โอ้โหพี่แม่งไม่ได้เอาสมองตัวเองคิดเลย ต่อเลยครับผมข้าวต้มหน้ากุ้งพริกเกลือ
ครับอ่ะ กินเหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้กินอะไรมาเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยจะหมดแล้ว
ขอขอคะแนนด้วยพี่
โอ้โหกินเร็วอย่างนี้เนี่ยต้องให้กูพูดคะแนนเหรอ
เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด
อ๋อที่กินนี่คือพูดเมื่อกี้คือหิว
เออ
เออ
จ้วงเอาจ้วงเอา
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
ของพี่แป๊กวุ้นเส้น
เฮ้ย
คลุกหมูมะนาวลุยสวน
อ่า วุ้นเส้นคลุกหมูมะนาวลุยสวน
อะเจ้าอะไรดิ เจอเจอ
เก้าแน่
โอ้ย
มีเต็มสิบอ่ะ
จัดจ้าน อย่าลืมกินเอสครับผมการอาหารจริงจะช่วยให้อาหารนะฮะมีรสชาติอร่อยมากขึ้นนะครับผมลองดู
ๆเฮ้ย
หอยบีมมาแล้ว เฮ้ยหอยบีมน่ากินว่ะ
แบ็คของมึงได้แค่เจ็ดนะของมึงอ่ะหมูมะนาวแล้ววุ้นเส้นมาคลุกอ่ะเหมือนกินยำวุ้นเส้นอ่ะแต่ใส่หมูมะนาว
อ๋อ
เออ
ยัง create ไม่พอแต่รสชาติอร่อยดีจัดจ้านดี
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่คิดใหม่
โอ้ยจานนี้น่ากินน่าอร่อยแน่เลยอ่ะ
มีวิวจานตัวเองด้วย create ดีครับผมอ่า create ดีฮะแบ็คแล้วตอนนี้พี่เล็กกับแบ็คอดแล้วอันนี้ผมยังเหลือที่ว่างให้พี่ยืนกันนะพี่เลือกใครระหว่างไอ้ป๊อปกับไอ้บีม
เฮ้ยก็บอกแล้วไงหารเข้ากันหมด
ใครบอก
มึงพูดเลย
ผมทำอย่างนี้ตอนพูดอ่ะ
เหรอ
เออ
ไอสัตว์ต่อไปอะไรการมีคิดเกมอะไรแบบนี้มาอีกนะกูย้ายไปอยู่ช่องหม่อมจริงเลย
บอกเขามีตากล้องแปดคนแล้ว
ผมเป็นคนที่เก้า หรือว่ากูจะไปอยู่กับพิกกี้พายดีวะ
แต่พูดถึงชิคกี้พายใช่ไหมเดี๋ยวจะท้าชิคกี้พายอ่ะครับบอกไว้เลยนะครับผมชิคกี้พายฮะถ้าดูเทปพีชอีทแหลกนี่ครับผมที่จัดทำเมนูเกี่ยวกับเอสโคล่านะฮะให้ชิคกี้พายไปปริ้นใบเหมือนผมอ่ะแล้วทำกติกาคล้ายๆกันเลยดูดิว่าชิคกี้พายจะดวงดีเจอเมนู create ที่เจ๋งกว่าผมไหม
เออ
เออแล้วชิคกี้พายต้องกินให้ดูด้วยนะ
เออ
เอออันนี้ขอนะอันนี้อันนี้จริงด้วยการที่เคยร่วมงานกันมาเออชอบน้องเป็นการส่วนตัวคือนิสัยน่ารักมากๆเลยท้าชิคกี้พายชิคกี้พายจัดให้พี่หน่อยนะครับผมฝากเลย
เอาไฮยีน่ามาด้วย
ให้ฮาน่าแล้วให้อีกคนด้วยให้เจ้ามาด้วยเจ้าท้าสามคนเลยชิคกี้พายฮาน่าแล้วก็เจ้า
เออ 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 เออ
เออฝากติดตามชิคกี้พายด้วยนะมาครับ
เย้ อ๋อยังยัง
โอ้มึง แค่คุกมึงชนะแล้วเหรอ อันนี้ชอบในความ create ของบีมมากเลยออกตัวให้ก่อนเลยฮะ คือเป็นคนที่ create มากปกติเรากินผัดไทย แต่เอาข้าวผัดมาปนกับผัดไทยอ่ะสุดยอด หมดครับผม เมนู create ครับผมตั้งแต่ผมเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเจอใคร create เมนูได้เท่าบีมเลย
เฮ้ย คนที่ชนะก็คือ
ไอ้ป๊อปครับผม
อ้าว <laughs> เย้
เขาก็ create นะเป็นข้าวผัดจริงๆความ create นี่ดีเลยเอากลับมาเข้ากับผัดไทยแต่ถ้าพูดถึงรสชาติในการกินและเข้ากันเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากขอพูดตรงๆเลยนะคะแนนให้ต่ำสุดเลยให้ ห้าจุดห้า
ต่อจากนี้ผมจะไม่กินอะไรกับพี่แล้ว
เห็นยัง เมนูผู้ชนะวันนี้ครับป๊อปอัพ ห้าพัน เป็นของป๊อปนะนอกจากจะ create เมนูได้สุดยอดให้พี่กินนะแล้วรสชาติอยากจะบอกว่าอร่อยอย่าบอกใคร เส้นหมี่ ไก่กรอบราดพริก สุดยอดเลยนี่สำหรับพี่เลยนะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆป๊อป create เมนูให้แต่ขอฝากนิดนึง อะไร หลังกล้องดิแล้วก็ชิคกี้พายก็อย่าลืมนะครับผม ทำตามพีชอีทแหลกบอกด้วยนะฮะผมท้าแล้วนะอย่าลืมไปทำตามนะครับฝากอีกนิดนึงที่ตะกี้บอกว่าจะมีของมาฝากก็อยากให้เข้าไปร่วมสนุกกันที่แฟนเพจ Facebook พีชอีทแหลกแจก หนึ่งหมื่น บาท
โอ้ยใจปั๊มเว้ย
อ่ะแจกแจกอันนี้แจกจริงๆอย่าลืมไปทำตามกติกานะครับกติกาง่ายๆก็มีอยู่ว่าให้ถ่ายรูปเมนู Create คู่กับ เอส Cola นะครับผมพร้อมกับลงชื่อเมนูใต้คลิปแล้วสองให้แฮชแท็กเอสซ่าเมนูซีดสามเข้าไปกดแชร์โพสต์นี้นะครับผมผมจะประกาศรางวัลในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับในแฟนเพจ Facebook พีชอีทแหลกนะครับผมฝากด้วยนะครับผมต้องบอกนิดนึงว่าสุ่มนะฮะผมจะสุ่มรางวัลนะครับแต่อย่าลืมไปทำตามกติกาทั้งหมดทั้งสามข้อที่ผมบอกนะครับผมฝากด้วยจริงๆนะครับและสำหรับคนที่ชอบพีชอีทแหลกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ทาง Channel YouTube Facebook และเข้าไป Follow ไอ จี ที่ พีช underscore eat underscore แหลกกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณ S ด้วยครับผม
เย้
แหลกแหลก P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  E แหลก แหลกแหลก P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  E แหลก P E แหลก